ยายสั่งงานศพห้ามเศร้า หากใครเต้นรำหน้าโรงจะให้ถูกหวยทุกคน งานศพคุณยายที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณยายเจียม ลักษณะปิยะอายุ แปดสิบเก้า ปี บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง บ้านในมง หมู่ที่ เก้า ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดอภิธรรมแล้ว ทางเจ้าภาพและลูกหลานจึงได้มีการจัดเต้นรำวงหน้าโรงศพอย่างคึกคักสนุกสนานตามคำสั่งเสียของคุณยายเจียมผู้ตาย ที่ให้ลูกหลานจัดการแสดงดนตรีรำวงหน้าโลงศพในคืนวันสุดท้ายวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา หากใครออกมาเต้นรำหน้าโรงก็จะให้ถูกหวยทุกคน เนื่องจากผู้ตายมีนิสัยสนุกสนานร่าเริงไม่เคยเครียด จึงได้สั่งเสียไว้จึงทำให้เหล่าบรรดาลูกๆหลานๆญาติๆเล็งเลขอายุ แปดสิบเก้า ปี และบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง นำไปเสี่ยงดวง ส่วนในวันฌาปนกิจคุณยายเจียมวันที่ สิบห้า มีนาคม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ลูกหลานและเจ้าภาพจะมีการนำโลงศพของคุณยายเจียมขึ้นบนแคร่คานหามใช้คน สิบหก คนผลัดกันหามเดินเท้าออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังวัดคลองแคเพื่อทำพิธีฌาปนกิจ มีรถของสายตรวจสภ.พรหมคีรีนำขบวนตลอดระยะทางกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ที่มุ่งหน้าไปยังวัดคลองแค ทางเจ้าภาพได้มีขบวนแห่กองยาวพร้อมกับลำโพงขนาดใหญ่บรรเลงเพลงเล่นดังสนั่นตลอดทาง โดยมีลูกหลานเต้นรำกันตามเสียงเพลงของคณะกองยาวอย่างสนุกสนาน ไม่มีความโศกเศร้า ตามคำสั่งเสียของคุณยายเจียมที่ได้มีการสั่งไว้ก่อนตาย วันเผาศพห้ามโศกเศร้า แต่ให้ลูกหลานเต้นไปส่งศพจนถึงวัด และเมื่อขบวนแห่ไปถึงวัดได้ทำพิธีทางศาสนาก่อนทำพิธีเผาอย่างเรียบง่าย